กราบเรียนคณะกรรมการ พวกเราเป็นตัวแทนจากโครงงานสารานุกรมไทย LINE @ เพื่อนความรู้ RPK School
RPK School และสวัสดีเพื่อนๆเยาวชนที่น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงใจเซ่เล่า
ดิฉันเด็กหญิงอวัสดาอากจักร
และดิฉันเด็กหญิงอนงนาถเซย่าง พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสารานุกรมไทย ผ่านโปรแกรมที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมา อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร
คืออะไรนะ อะไรนะ
คือโครงงานจากสารานุกรมไทย โดยเราใช้ชื่อเรื่องมันว่า LINE @ เพื่อนความรู้ค่ะ
LINE @ คืออะไรหรอ
LINE @ มันก็คือโปรแกรมที่ใช้ติดต่อในกลุ่มเพื่อน ครอบครัวและการทำงานนี่แหละ โดยพวกเรานำข้อมูลมาจากสารานุกรมไทยที่เราได้คัดสรรว่าเป็นเรื่องที่เยาวชนอ่านแล้วได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานนั่นเองค่ะ
เยี่ยม จากสารานุกรมไทยเล่มที่ 27 เล่มที่ 32 นั้น มีหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจ แต่พวกเราได้คัดสรรมาเป็นจำนวน 3 เรื่อง
3 เรื่อง เรื่องอะไรบ้างหรอ
มีเรื่องหุ่นกระบอกไทย เรื่องสิทธิมนุษยชน และเรื่องการปฏิวัติทางพันธุกรรมค่ะ โดยทั้ง 3 เรื่องนี้เราจะนำมาทำเป็น 3 แถบเมนูได้แก่ วิดีโอเนื้อหาสรุปแผนผังความคิด และแบบทดสอบจากเกม โดยเพื่อนๆสามารถคลิกไปยังแถบเมนูที่เพื่อนๆสนใจได้เลยค่ะ สะดวกสบาย และเหมาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์โควิด -19 ที่เพื่อนๆไม่สามารถออกไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเองได้ ดังนั้นพวกเรา LINE @ RPK School จะเป็นห้องสมุดให้เพื่อนๆเองค่ะ
เยี่ยมจริงๆ แล้วทำไมเราจะจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาหรอ
เพราะมือถือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปแล้วไงล่ะ ในเมื่อมันอยู่ติดตัวเราตลอดเวลา เราก็ควรนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า โดยการสร้างโปรแกรม LINE @ ขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆเยาวชนของเราใช้มือถือได้อย่างสร้างสรรค์ไงล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นอกจากวัตถุประสงค์แล้วยังมีพัฒนาและออกแบบการเรียนรู้จากสารานุกรมไทย ผ่านโปรแกรม LINE @ เพื่อความรู้ แล้วก็สืบสานต่อยอดสารานุกรมไทย ด้านการศึกษาของเยาวชนไทยค่ะ
โดยตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเมนูแรกกันก่อนเลย วิดีโอมี 3 เรื่องดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอนงนาถแซ่ย่างนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เรื่องการปฏิวัติทางพันธุกรรมค่ะ เอ๊ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตต่างๆ รอบตัวเรานั้นนะคะ มีความหลากหลายทางพันธุกรรม หรือไม่ทำไมเรานั้นหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนของเราเลยนะคะ เราได้ลักษณะต่างๆมาจากพ่อหรือแม่ ผ่านการถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือเรียกว่ายีนนั่นเอง วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพในหัวข้อสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม เช่น พืช GMO หรือสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม หรือที่เราเรียกว่า GMO นั่นเอง ถ้าหากเพื่อนๆมีความสนใจอยากรู้เพิ่มเติมในเรื่องการปฏิวัติทางพันธุกรรม สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่สารานุกรมไทยเล่มที่ 27 หน้า 267 ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันใจเซ่เล่า วันนี้ใจก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหุ่นกระบอกไทย เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าหุ่นกระบอกไทย มีรูปร่างลักษณะอย่างไร วันนี้ใจก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหุ่นกระบอกไทย ไปกันเลย
การเล่นหุ่นหรือการแสดงหุ่น ก็คือการแสดงที่ใช้รูปจำลองนั้นเคลื่อนไหวได้ ความนิยมในการเล่นแสดงหุ่นเป็นมหรสพในประวัติศาสตร์โลก การเล่นแสดงหุ่นเกิดขึ้นในระยะเวลาไล่เลี่ยกันทั้งสองฝ่ายโลกตะวันตกกับโลกตะวันออก หากเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถศึกษาได้ที่สารานุกรมไทยเล่มที่ 32 ค่ะ
เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าสิทธิมนุษยชนคืออะไร วันนี้ดิฉันอวัสดากระจักจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับคำว่าสิทธิมนุษยชนค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ความหมายและแนวคิด สิทธิมนุษยชนคือคุณธรรมสากลที่เน้นคุณค่าของมนุษย์ โดยถือว่ามนุษย์ทุกคนมีความเสมอภาคกันในศักดิ์ศรี ประวัติความเป็นมาของขบวนการสิทธิมนุษยชนแบ่งเป็นสองระดับ 1. ระดับประเทศ เมื่อประเทศต่างๆยังมีระบบการปกครองที่ให้อำนาจแก่ผู้ปกครอง ผู้ถูกปกครองจะไม่มีสิทธิในด้านเสรีภาพและความเสมอภาค 2. ระดับสากล ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ถือเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติต่อกันของบรรดานานาชาติ สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและมีความสำคัญต่อคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ดังนั้นทุกคนควรให้ความสำคัญและศึกษาความรู้อย่างเข้าใจ ซึ่งหากเพื่อนๆทุกคนสนใจอยากเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมได้ที่สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 32 สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนกับวิดีโอที่เราสรุปเนื้อหาเข้าใจง่าย เป็นแผนผังความคิดให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
เรามาถึงเมนูแถบสุดท้ายแล้ว คือการทำแบบทดสอบผ่านเกมคอมพิวเตอร์ เพื่อนๆจะไม่น่าเบื่อในการทำแบบทดสอบอย่างแน่นอน ถ้าไม่เชื่อ เราไปดูกัน
เราไปดูกันเลย
โดยกว่าจะมาเป็นโครงงานที่พวกเราได้กล่าวถึงนี้ พวกเรามีวิธีการดำเนินงาน โดยนำทฤษฎี 5E มาประยุกต์ใช้ มีดังนี้ค่ะ
ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจโดยจัดทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจสนุกสนาน ใช้คำถามท้าทายเชิญชวน ขั้นที่ 2 สำรวจและค้นหา โดยนักเรียนศึกษาความรู้จากสารานุกรมไทยได้แก่เรื่อง สิทธิมนุษยชน หุ่นกระบอกไทย การปฏิวัติทางพันธุกรรม ขั้นที่ 3 อธิบายและลงข้อสรุป โดยนำข้อเสนอในรูปแบบของภาพวาดตารางแผนภูมิในรูปแบบของแผนผังความคิด ขั้นที่ 4 ขยายความรู้การเผยแพร่ความรู้ LINE @ ได้แก่เยาวชน ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาและเสริมสร้างการเรียนรู้ ขั้นที่ 5 ประเมินผลการเรียนรู้โดยใช้แบบทดสอบประเภทต่างๆ การวัดผลประเมินด้านการพึงพอใจในของผู้ใช้ค่ะ
ผลสรุปด้านความพึงพอใจของผู้ใช้โปรแกรมสารานุกรมไทย ผ่าน LINE @ เพื่อนความรู้ จำนวน 50 คน สามารถสรุปได้ดังนี้
การศึกษาในยุควิถีใหม่ ส่งผลต่อผู้เรียนเป็นอย่างมาก จากเดิมที่เคยเรียนในโรงเรียน ต้องปรับเปลี่ยนมาเรียนที่บ้าน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ดังนั้น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ได้ตอบสนองรูปแบบการเรียน
ได้แก่ On-site On-hand On-air On-demand และออนไลน์
LINE @ เพื่อนความรู้เป็นการเรียนและการสอนแบบออนไลน์เพื่อให้เยาวชนไทยได้ศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกสบายหรือเพื่อให้การศึกษาไม่หยุดนิ่งค่ะ ผลสรุปของโครงการนี้คืออะไรหรอ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ก็ได้ให้ความสนใจต่อโครงการนี้เป็นอย่างมาก เพราะนักเรียนได้ใช้มือถือสื่อค้น แถมยังสนุกสนานกับบททดสอบอีกด้วย
เยี่ยมจริงๆ ผลสรุปของโครงงานนี้ก็คือ พวกเราได้นำมือถือมาประยุกต์ใช้ให้ผ่านโปรแกรม LINE @ ชื่อว่า LINE @ เพื่อนความรู้ โดยมีนักเรียนและผู้ใช้งานให้ความสนใจต่อโครงงานของพวกเราเป็นอย่างมาก และพวกเราจะนำผลตอบรับไปพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ
เพื่อนๆ คะที่เรารู้จักสารานุกรมไทยจนมาถึงปัจจุบันนี้ เป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโครงงานสารานุกรมไทยขึ้นมาในพ.ศ.
2512 โดยพวกเราในฐานะเยาวชนไทย จะมารณรงค์ให้เยาวชนไทยนั้น ใส่ใจในสารานุกรมไทยกันเถอะค่ะ
ดังที่เด็กชายพงษ์อนันต์เอ็มเปียได้ฝากบทกลอนไว้ว่า
โบราณจดจารค่าทรัพย์ปัญญานั้นสูงสุด ยกค่ามวลมนุษย์ได้พิพัฒน์เหนือสัตว์ใด หนังสือคือแรงหนุนเป็นต้นทุนสู่ธงชัย พี่น้องทุกเพศวัยปูพื้นฐานอ่านทุกวัน ไลออนร่วมคิดสร้างสืบแนวทางองค์ราชัน ภูมิคิดประดิษฐ์สรรเรื่องร้อยพันได้ยินยน
พวกเราเป็นตัวแทนจากโครงงาน LINE @ เพื่อนความรู้ ขอลาคณะกรรมการและเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จ